สวัสดีครับ SMAC นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งาน Smart WiFi Box นะครับ อันดับแรกนะครับ โหลดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วกดเพิ่มอุปกรณ์ครับ อันดับที่ สอง ไปที่ เบรกเกอร์ Wi-Fi นะครับ พอกดเข้าไปเสร็จ เขาจะให้เราใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้เรากด Reset Device นะครับ กด Next Next ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำการ Reset ตรงปุ่มด้านในของ Smart WiFi นะครับ จนมันกระพริบนะครับ
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
แล้วเราก็กด Blink Quickly นะครับ
今日自分らしく
มันก็จะค้นหา
ご機嫌に過ごしたい。
สัญญาณจากตัว Smart Box Wi-Fi นะครับเพื่อเชื่อมเข้าต่อกับมือถือของเรานะครับ
撮ること会うこと日々の小さな幸せ。一つ二つ選ぶように身にまとった。
พอเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับเป็น Power Off Power On นะครับ
エスエヌエスのおかげで幸せの種を植える。
เราสามารถใช้ได้เลยนะครับ
エスエヌエスのせいで
กด on กด off
言葉のトゲに触れる。
เป็น